สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า ในหมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กชายชื่อแดง แดงเป็นเด็กซน ไม่ค่อยเชื่อฟังใคร วันหนึ่ง แดงเห็นลุงเต้กำลังขนของหนัก แดงคิดในใจ ทำไมลุงเต้ต้องทำงานหนักขนาดนี้ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปช่วย วันต่อมา แดงเจ็บป่วยหนัก ไม่มีใครช่วยดูแล เพราะทุกคนต่างก็ยุ่ง แต่ลุงเต้มาเยี่ยม และช่วยดูแลแดงจนหายดี แดงซึ้งใจมาก ถามลุงเต้ว่าทำไมลุงเต้ถึงช่วยเหลือผมทั้งๆที่ผมไม่เคยช่วยลุงเลย ลุงเต้ยิ้มและตอบว่า การทำดีไม่จำเป็นต้องหวังผลตอบแทนหรอกหนา ตั้งแต่นั้นมา แดงก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ กลายเป็นเด็กดี ขยันช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การทำดีไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน ก็จะส่งผลดีกลับมาหาเราเสมอ ทำดีได้ดีนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในนิทานดีๆ จากลุงเต้ครับ บ๊ายบาย